สวัสดีครับอยู่กับช่องโกรถไถฟอร์ดซิ่ง โอ้โหนี่ เช้าวันอาทิตย์ ตื่นมาแต่เช้าเลยครับ มาหว่านข้าวไถกบข้าว ที่มาไถไว้แล้วรอบหนึ่ง โอ้ครับ สภาพหลังจากการติดลมมาแล้วเอาขึ้นมานะครับดูไม่ได้เลยครับ โอ้โห เมื่อวานเล่นต้ม วันนี้มาเล่นดินแข็งๆครับ เนี่ยไถไว้แล้วครับครึ่งเดือน จนดินแข็งหมดแล้วครับหญ้าขึ้นครับเจ้าของก็เพิ่งมาหว่าน บอกให้หว่านตั้งแต่อาทิตย์ที่แรกอาทิตย์ที่แรกครับไม่หว่าน นะครับ แล้วก็หารถปั่นไม่ได้ครับเพราะว่า เจ้าบ่อเงินก้อนขี้ไถใหญ่มาก ตอนไถเป็นดินมันแฉะอยู่นะครับเปียกๆเลยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ ดูเอาครับ นี่ครับ พนักงานกำลังหว่านอยู่ สิบไร่นะครับตรงนี้ พื้นที่สิบไร่ หญ้ากำลังขึ้นเลยนะครับนี่ โอ้ แถวนี้มีแต่รถไถสี่สิบเจ็ดแรง สี่สิบเก้าแรงครับปั่นไม่ได้ ปั่นไม่ได้ครับดินแข็งมาก ต้องใช้การไถกบ ลุงหว่านกี่ปุ๋ยครับนี่นาเอง
สามถุงปุ๋ย
สามถุงปุ๋ยห้าไร่สามถุงปุ๋ย ไม่บางบ่
ไม่บ้าง
โอเคผมก็ประมาณนั้นแหละ
ไอ้เขางาม
ฮะ
แต่ของแกว่าเขาเข้ามางามเลยเขามันไม่ติด
ครับ แกน่าจะมาวานตั้งนานเนาะพร้อมยายเนาะ
นั่นแหละ
ไอ้จนดินแข็งจนไม่มีรถปั่นได้แล้ว อนุสมาลงเลยอนุโจมุนกี อนุกัดแค่
ที่แกแกเกิดอิสราเอลเนาะก็จะให้แบบสโมสรที่ตะยา ขาวเต็ม
บัทับปั่นแต่ว่ายาขึ้นไวแล้วนี่
โอ้
ดีแต่ไทยกบเมื่อห้องยายมันดี
ใส่กลบเลยดีเลย
ตอนมัดมือประจูสมาลสมาจะเก
อืม
แต่ดินมันแห้งเงี้ยไทยกบไปได้แล้วเนาะ ถ้าดินเปียกแล้วอันตรายหน่อย กลัวมันค่อยงอก นี่มืออาชีพเลยครับนี่ หวาน แป๊บเดียว ดูของนางเงว่าแกปั่นยาขึ้นจนของยายไม่เห็นขึ้นเลยแต่มันขึ้นช้ากว่ากัน แต่พอได้ขึ้นงามได้ของยาย แค่แค่พลึกรอบนี่ให้ ปรให้แค่ไหน เตี้ยเตี้ยอันนี้นะข้างๆกันนี่
บาทด้วย
บาดบาดบาดเออเต้น้องบาดไปจั่วคะแนนมุน หวานหมดหน้านี้ก็ ไถกบรอเลยครับ
ไทยไทยกลบหวานสองครั้งนี่ผมน้ำท่วม ไม่หวานอีกครั้งหนึ่งได้ไทยกลบเลย
โอ้ ไถกบเลย ไถกบจะสมาไปเกิดอยู่ ไปทำได้แบบเมียนสมาแม่นปันสูล โอ้ ข้าวมาใส่มากระรถนี่บ่ โอ้ใส่มาได้เยอะเนาะ เอามากี่ปุ๋ยหกปุ๋ยบ่ หกปุ๋ยเจ็ดปุ๋ยพอดี แปลงนี้สิบไร่นะครับนี่
โอ้ใหญ่
สองแปลงนี่สิบไร่
มันตัวนั้นก็เตะแต่ไม่เจอ
ที่เป็นมณฑลเนี่ย ที่มันเป็นไอ้สี่เหลี่ยมมณฑลไหม
ไปมันเล็ก
ผมทีแรกผมก็ว่าไม่เฮ้ยผมว่าประมาณหกเจ็ดไร่พอเดินวัดเจ้าของอ้าวแม่ง
นั่นแหละผมว่างั้นแหละ
มันขาดอยู่หน่อยนึงจะถึงสิบไร่สะไม่ถึงงานหรอกประมาณ นิดเดียวแหละเขาขุดสระ ตีไปสิบไร่ เนาะ น้ำมันก็แพงสามสิบหกบาท
ลอยหนึ่งได้นิดเดียวแต่มันของสั่ง
ครับ พันหนึ่งไม่เต็มไม่เต็มเต็มแกลลอนเนาะ
อืม
ทางทางนู้นเขาไถไร่ละเท่าไหร่อยู่ทางบ้านนู้น
ไรละสองร้อยบ้างสองร้อยยี่สิบบ้าง เป็นบางรถเป็นบางคัน
แต่แต่ว่าไอ้แสลงแสลงพัดนี่สองร้อยปั่นสองร้อยห้าสิบ
อืม
ไถสองร้อยสามสิบ
อืม
ไปส่งน้ำวันนั้น
ปั่นสองร้อยยี่สิบ
อืม มันมันขึ้นแล้วเนาะยี่สามสิบหกบาทแล้ว
โอ้
อ๋อรถเล็กเนาะอันนี้รถใหญ่เนาะ
ใหญ่
มันดูคิดไทยมันต่างกันนี่เนาะ
อืม
รถใหญ่แล้วมันดี
อันนี้มุจูอันนี้เยอะ
ครับ สองร้อยสามสิบไปเหลือหรอก
อืม
เหลือไร่ละหกสิบเจ็ดสิบบาท
อืม
เหลือของ นี่นางงานมาไถ
อืม เป็นใครจะนั่ง
อืม เกือบจะจอดรถ
ของก็ขึ้นทุกอย่างปุ๋ยยิ่งนางอีกนั่นนี่ตอนใส่ปุ๋ยนี่
ครับ อ่ะมาดูเราจะไถแล้วนะครับ